你说，我说，他说，我们不如听听泰国人怎么说。当年泰剧《天生一对》爆红的程度真的是不夸张，不但全民都在追，也在海外掀起风潮。这部古装穿越剧不但捧红了知名旅游胜地泰国大城，也吹起古装风潮。而这部剧的灵魂人物泡泡和贝拉更是红透半边天。在众多粉丝剧迷敲碗下，《天生一对》终于要推出续集、电视剧和电影版，各自有什么亮点？看见泰国还荣幸专访到泡泡哥，让帅气的男主角亲自讲给你听。
还是得好。大家เจีย大家好ชื่我是เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมา大家好ใช่ป่ะโอเคมา大家好我是泡泡哥สวัสดีครับผมโป๊ปธนวัฒน์นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายบุพเพสันนิวาสภาค2ครับที่เป็นหนังภาพยนตร์นะครับแล้วก็มีพรหมลิขิตที่เป็นละครเป็นซีรีส์นะครับแตกต่างกันในเรื่องของบทด้วยครับความสนุกแล้วก็สมัยคือของบุพเพที่เป็นหนังภาค2เนี่ยมันจะเป็นของรัชกาลที่3ที่4ก็คือในช่วงจักรีวงศ์อะไรอย่างเงี้ยครับหนังก็จะมีความ comedy แบบ GDS นะครับก็เขาก็เรื่องบทเรื่องอะไรเขาสนุกอยู่แล้วก็จะมีความเป็นย้อนอดีตย้อนเวลาของตัวละครอีกตัวหนึ่งเข้ามาด้วยครับก็มีสีสันมากมายคือเป็นหนังฟอร์มยักษ์ของ GDS เลยก็คือลงทุน100 ล้านครับมีฉากที่อลังการใช้ CG ต่างๆแบบ มากมายครับก็จะทำให้คนเนี่ยสนุกทั้งเรื่องราวแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับฉากก็คิดว่า จะเป็นหนังฟอร์มใหญ่ในปีหน้านี้นะครับแต่ส่วนของพรหมลิขิตเนี่ยจะย้อนไป300 ปีที่แล้วก็คือเป็นสมัยพระเจ้าเสือพระนารายณ์ไล่ลงมานะครับเรื่องของฉากเสื้อผ้าหน้าผมก็จะต่างกันส่วนพรหมลิขิตเนี่ยตอนนี้เพิ่งเริ่มถ่ายไปได้ประมาณสัก5 คิวก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนหนังซึ่งหนังเนี่ยถ่ายจบไปแล้วเราก็จะรู้ตัวละครชัดเจนแล้วก็เรื่องราวเนี่ยชัดเจนได้ถ่ายบุพเพจบไปแล้วพรหมลิขิตเนี่ยก็เป็น3ตัวละครซึ่งก็ค่อนข้างจะเป็นงานหนักของผมอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าต้องเล่นเป็นลูกด้วยแล้วก็เล่นเป็นพี่หมื่นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ ในเรื่องของการแสดง3ตัวละครเนี่ยผมก็ไม่เคยกังวลเลยนะผมสนุกกับการทำงานมาตลอดในการเป็นนักแสดงมานะครับแต่สิ่งที่กังวลก็คือเล่นเป็นลูกเนี่ยแหละ <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ใช่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราต้องมาเล่นเป็นลูกซึ่งก็มีความกังวลว่าเราจะ ในอารมณ์ inner หรือความรู้สึกความคิดน่ะเราเข้าถึงตัวละครได้อยู่แล้วแต่ว่าจะทำให้คนมองและเห็นตัวฤทธิ์กับเรืองที่เป็นลูกพี่หมื่นเนี่ยได้ไหมอันเนี้ยมันอยู่ที่ความรู้สึกของคนดูแล้วเราก็กังวลตรงนี้มากกว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ สลัดภาพไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่าคือถ้าอะไรที่มันประสบความสำเร็จแล้วคนสามารถเรียกเราด้วยไม่เรียกเป็นพี่โป๊ปแล้วเนี่ยเรียกเป็นพี่หมื่นมาตลอดปีเนี่ยแสดงว่าเขารักในตัวละครตัวนั้นแล้วก็ภาพมันติดตาเป็นแบบลุคแบบนี้ไปแล้วพอเราไปเล่นเป็นปัจจุบันหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการทิ้งภาพนี้ไปเลยนานๆถึงคนถึงจะลืมได้เนี่ยแต่ก็ไม่ได้เป็นความกังวลว่าผมกังวลไหมเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเราก็ทำตามหน้าที่ก็มีละครใหม่ๆที่ใส่สูทใส่อะไรไปก็คนก็อาจจะแปลกๆตาหน่อย <laughs> เพราะว่าบุพเพมันทำให้เราเป็นใส่ชุดไทย character แบบนั้นแล้วคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างยากเหมือนกันต้องใช้เวลาในการแบบเปลี่ยน character เหมือนกันถ้าแล้วเดี๋ยวจะหนังอีกเป็นพีเรียดอีกแล้วมาต่อพรหมลิขิตอีกแบบตาย <laughs> ตายคนก็อาจจะติดภาพผมใส่ชุดไทยอะไรเงี้ยเบลใส่ชุดไทยเลยก็ได้ครับ จริงๆชอบกะเพรากะเพรานี่คือเป็นแบบผู้ชายหรือคนไทยหลายคนก็ต้องติดอะเพราะว่ารสชาติกะเพราหรือว่าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันลงตัวสำหรับคนไทยนะผมว่านะกะเพราต้องเป็นใบกะเพราอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับก็กะเพราไก่กะเพราหมูก็ได้หมดราดไข่ดาวอะไรเงี้ยส่วนถ้าที่แบบแม่ทำแล้วชอบทานจริงๆก็จะเป็นพวกแบบสตอกุ้งอะไรอย่างเงี้ยพวกน้ำพริกกะปิปลาทูอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแม่ทำแล้วเราติดรสของแม่แต่ว่าถ้ากินข้างนอกก็ไม่ค่อยกิน <laughs> อันเนี้ยจะกินที่บ้านอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย กะเพราใส่มะเขือเทศเหรอ ผมไม่เคยกินเลยนะ <laughs> แต่ผมอะเป็นคนกินง่ายคือผมกินอะไรก็ได้เลยก็คือจะใส่อร่อยไม่อร่อยคือกินเพื่อกินจริงๆเพื่ออยู่จริงๆผมแต่ถ้ามีของอร่อยมาก็กินผมว่ากินแต่ถ้าสมมติว่าไปสถานการณ์นี้ไปประเทศนี้แล้วเขาเป็นแบบเนี้ยผมก็กินได้กินเพื่อให้แบบมันไม่เป็นโรคกระเพาะอะกินเพื่อให้ชีวิตมันอยู่ต่อไปอะแค่นั้นเองนี่คือตัวผมนะแต่กะเพราที่ผมชอบกินที่สุดคือใส่ใบโหระพาคือใบกะเพราผสมกับโหระพามันแบบแม่งโคตรลงตัว <laughs> มันลงตัวมาก ต้องลองไปกินใบใส่โหระพาเนี่ยมีแถวบ้านคือแบบเขารู้เลยว่าผมกินใส่ใบโหระพา เออไม่เคยเลยครับก็ สิ่งที่คิดในแง่ของงานศิลปะของผมก็คือแค่วาดแล้วได้เอาไปทำประโยชน์แบบอย่างเช่นขายเพื่อเอาเงินทั้งหมดไปบริจาคทำบุญช่วยศาสนาช่วยคนยากจนหรือโรงเรียนต่างๆอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องวาดแล้วทำเป็นนิทรรศการของเราเป็นรูปวาดของเราอะไรเงี้ยไม่ได้คิดครับ อันนี้ก็คิดว่าคนเราก็คงต้องมีแบบ จุดเริ่มแล้วก็จุดจบของมันนะเนาะผมก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นนักแสดงไปแค่ไหนนี่ครับก็คิดว่าตอนนี้เรายังมีบทบาทแล้วก็มีคนให้เราทำงานในนักแสดงอยู่ก็เลยทำให้ดีที่สุดไปก่อนแต่ในใจลึกๆก็คิดว่าวันหนึ่งก็คงต้องพออะไรเงี้ยครับส่วนเรื่องอนาคตไม่แน่ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับแต่ยังไงก็ต้องมีจุดที่เออพอแล้วอะไรเงี้ยครับ เป็นคำถามที่ยากที่สุด <laughs> เมื่อก่อนเด็กๆก็มีอุดมคติว่าชอบผู้หญิงแบบนี้นะเรียนเก่งนะน่ารักขาวยิ้มสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโตมาแล้วมันก็บางทีมันก็ไม่ได้อย่างที่เราคิดอะไรเงี้ยในเรื่องของความรักหรือคู่ที่เราจะแบบจะได้ร่วมเดินทางไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยไม่ได้คิดว่าอุดมคติเป็นยังไงถ้าเจอคนที่ใช่แล้วถูกใจจะจีบยังไงก็เข้าไปจีบไม่เป็นอีกเพราะว่าเป็นคนจีบผู้หญิงไม่ค่อยเป็นอ่ะก็เลยอยู่แบบนี้แหละมั้ง <laughs> ก็เลยแบบบางทีก็ได้แค่มองอ่ะชอบก็รู้ว่าคนนี้สวยคนนี้แบบ ถูกสเปคมากเลยแต่ว่า ก็ไม่จีบอะนอกจากว่าเขาก็ชอบเราเหมือนกันอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ยากครับซึ่งผู้หญิงที่แบบเขาจะแบบมาชอบเราแล้วแบบแสดงอาการว่าเขาชอบเราอย่างเงี้ยมันก็น้อยอะไรเงี้ยครับผู้หญิงเขาก็จะไม่เข้ามาหาผู้ชายก่อนใช่ไหมมันก็เลยยากที่จะเข้าไปจีบแล้วก็ได้มีแฟนอะไรเงี้ย <laughs> แล้วผมยาก <laughs> มันต้องแบบเป็นคนที่แบบ มันคลิกกันจริงๆเขาก็ชอบผมผมก็ชอบเขาอย่างเงี้ยซึ่งหายากมาก วันเกิดเนี่ย จะด้วยนิสัยส่วนตัวคือไม่เคยจัดเลยเพราะว่าคิดว่าวันเกิดก็มันก็แค่เป็นวันวันหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่เคยจัดปาร์ตี้เลยไม่เคยแบบจัดกินเลี้ยงเมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีเลยก็คือเวลาวันเกิดทีไรก็จะไปทำบุญกับแม่ตลอดอะไรเงี้ยครับยิ่ง10 ปีหลังมานี่ก็คือไปอยู่วัดกับแม่ตลอดอะไรเงี้ยครับตั้งแต่คริสต์มาสยาวไปถึงปีใหม่ผมก็จะแบบก็หนึ่งละปีหนึ่งเป็นวันที่แบบแม่ให้เราเกิดมาอะไรเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่าวันนี้ควรจะต้องทำอะไรที่ดีกับคนที่มีพระคุณกับเราอะไรเงี้ยก็เลยเลือกที่จะแบบอยู่กับเขาด้วยการไม่ได้ไปเที่ยวด้วยไปอยู่วัด <laughs> ไปอยู่วัดกับเขาทุกปีอย่างเงี้ยครับปีใหม่ไม่เคยเขาดาวไม่เคยอะไรครับ สำหรับแฟนคลับ Vision Thai นะครับทุกประเทศเลยนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับที่ดูผลงานผมแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ติดตามนะครับผมก็พยายามทำหน้าที่นักแสดงให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้แบบได้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วก็มีความสุขมีแง่คิดต่างๆนะครับก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
听完泡泡的分享，真的是超级期待。不论是幕前还是幕后，泡泡的谈吐仪态，还有亲切敬业的态度，全民偶像真的是当之无愧。黑熊只能望着车尾灯努力看齐了。希望接下来团队能访到女主角贝拉。你各位有什么问题想知道，也欢迎在底下留言哦。泰国人怎么说？我们下次见。